ต่อมาเราจะใช้วิธี เปลี่ยนจากโหนดเป็นเมชมั่ง โจทย์ข้อนี้เคยสอนวิธี โหนดไปละ เราจะมาใช้ เมช ในการหา v1 v2 ใช้เมชวนลูป เดี๋ยวเราจะหา v1 v2 เหมือนเดิม วนไปอยากวนไหนก็วนไป ทีนี้ เริ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เมชเราก็จะหา i1 i2 i3 i4 i1 รู้เลยมีแรงจ่ายกระแสอยู่ที่ลูป i1 ทิศทางเดียวกันก็เป็น i1 เท่ากับ2 i3 ก็เหมือนกันเท่ากับ7โอเคเก็บไว้ก่อน ทีนี้ที่ลูป i2 มีความท้านหมด2ตัว ฝั่งซ้าย2วงเล็บ แรงดันในลูปรวมกันต้องมีค่าเท่ากับ0มาดูแรงดัน ฝั่งซ้าย I คูณ R R คูณ I R คือ2 I ไหลผ่าน2ตัว เอา I 2ตั้ง I 2เป็นหลัก I 1มาวิ่งสวนกับ I 2ก็เป็นลบ I 1มาดูที่ ฝั่ง4โอห์ม4วงเล็บ I 2เป็นหลัก I 3วิ่งสวน I 3วิ่งสวนกับ I 2ก็เป็นลบ I 3มีแรงจ่ายแรงดัน1แรงจ่ายวิ่งเข้าขั้วลบ ลบ20เท่ากับ0ทีนี้แทนค่า I 1กับ I 3ไป นี่ I 1 I 3เอา2คูณเข้าไป I 1ได้2เอา4คูณเข้าไป I 3ได้ 7 จัดรูปสมการ 6 I 2เท่ากับ 52 ย้าย 6 ย้าย 6 ลงไปหาร ทีนี้ได้ I 2ได้ I 1ได้ I 3มาดูที่ลูป I 4ลูป I 4เนี่ย20 โวลต์มันค่อม 10 เลย อยากรู้ I 4ก็เอา V ส่วน R 20 หาร 10 ได้ 2 แอมป์จบ หรือถ้าวนลูปก็มี R ตัวเดียวคือ 10 I 4แรงใจแรงดันวิ่งเข้าขั้วบวก วิ่งเข้าขั้ว บวก ก็ต้องเป็นบวก 20 เท่ากับ 0 ย้ายข้างให้เหลือแต่ I 4บวก 20 ย้ายมาเป็นลบ 20ย้าย 10 ลงมาหาร I 4หรือมีค่าเท่ากับลบ 2 ลบ 2 แอมป์ ทีนี้ โจทย์ต้องการหา V1 กับ V2 เดี๋ยวเราจะมาหา V1 V2 มาดูที่ V1 V1 ก็คือ V ที่คอม 2 โอห์ม V1 V ที่คอม R 2 โอห์ม R 2 โอห์ม V เท่ากับ I คูณ R I มีไหลผ่าน 2 ตัวที่ 2 โอห์ม ดูขั้ว ขั้วบวกอยู่ข้างบน เดี๋ยวใส่ขั้วนิดนึง บวก ลบ แสดงว่า I 1 วิ่งเข้าขั้วบวกก็เป็นบวก I 1 I 2 วิ่งเข้าขั้วลบ นี่คือ I คูณ R R ก็คือ 2 โอห์ม แทนค่ามา ลบ 13.34 โวลต์ ต่อมา V2 V2 ผ่าน 4 V2 คือ V ที่คร่อม คือแรงดันที่คร่อม R 4 โอห์ม ขั้วบวกอยู่บน กาวอยู่ข้างล่าง ลบอยู่ข้างล่าง มี I ไหลผ่าน 2 ตัว I 2 วิ่งเข้าขั้วบวก I 3 วิ่งเข้าขั้วลบ ลบ I 3 อันนี้คือ I ที่ไหลผ่าน I V เท่ากับ I คูณ R R คือ 4 โอห์ม แล้วก็คิดเลข 6.68 โวลต์ โอเค เสร็จ